เรื่องอะไรอ่ะไม่มีอะไรซีเรียสเนาะ
ไม่มี
<laughs> ทุกคนดูเครียดๆวะ
เอายังเอายัง เอาแล้วนะ
ครับ
พี่ป้องค่ะวันนี้มางานนาฬิกา
ใช่นี่อันนี้แหละ Ultimate Watch Fair ครับที่โรบินสันครับ ก็ สายนาฬิกาก็ต้องมา เพราะว่าก็มีหลายแบบหลายสไตล์ให้ซื้อให้ให้ช็อปกันนะครับอืม ไม่ยอมผมนะเขาให้ใส่ในงาน เจ็ดแสนกว่าบาทเดี๋ยวคืนเขาแฟรงค์มุลเลอร์ครับ ครับผมก็เป็นแนวหรูหรานิดนึงอ่าแต่สายสปอร์ตสายชิลๆก็มีครับ ไม่ได้มีแต่ของแพงๆนะ ของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ราคาพอประมาณก็เยอะครับ
จริงๆพี่ป้องชอบไหมแบบว่านาฬิกาแบบ
จริงๆส่วนตัวไม่ได้ใส่หรูใส่สปอร์ตหรือแบบที่มันวัดหัวใจวัดก้าวอะไรชอบชอบอย่างนั้นมากกว่าครับอืม
อ่ะเราสายสายออกกำลังกาย
สายออกกำลังกายสายแบบ ไม่ค่อยดูแลอะไรเงี้ยเพราะใส่แต่ของแพงไปชนทีอ๋ออะไรเงี้ยแล้วก็เสียดายครับอืม ก็มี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 บางอันพวกสปอร์ตอะไรเงี้ย G-Shock Garmin อันแล้วก็ก็ก็น่าสนใจหลายเรือนครับอืม
ฝากหน่อยละกันถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจแบรนด์นี้
อ่ะใครสนใจจริงๆมีหลายแบรนด์มากนะครับ มีทุกราคาเลย แล้วก็ในงานนี้มีส่วนลดเยอะ มี สิบสอง วันนะครับ ก็แวะมานะที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะครับ
โอเคช่วงนี้
ครับ
งาน
อ่ะ
ถามงานที่จีนหน่อยค่ะ อัปเดตนิดนึงค่ะ
กริบสิครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าก็โควิดเนาะบินไปบินมาก็ยาก แล้วก็ บินไปก็ต้องกักตัวก็ต้องนู่นนั่นนี่ใช่ไหมครับ ก็ ก็ก็พักไปก่อนครับ ก็รอรอว่าหลังโควิดแล้วจะเป็นยังไง ซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ
เอาจริงๆเราว่ามันไม่คุ้มใช่ไหมกับกักตัวเราสิบสี่วันไปกักที่นู่นสิบสี่วันแล้วถึงได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นเพื่อนดาราบางคนก็มีไปกันอยู่นะครับ ผมก็อันนี้คือผมก็ไม่รู้เนาะแต่โดยส่วนตัวผมก็
เออ
มันก็หยุดไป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 โดยปริยายเนาะแล้วก็
คืออยู่ในที่นี้เป็นเพราะว่าผลกระทบจากโควิดเฉยๆใช่ไหมพี่ป้อง
เป็นปกติ ก็อะไรหลายๆอย่างเราอาจจะไม่ได้มีงานให้เราด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ ช่วงโควิดเห็นเขาเงียบกันหมดอะไรเงี้ยครับ
จริงๆพี่คิดถึงไหมเพราะว่าพี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะที่แบบไปทำงานที่จีน
ก็ชอบนะครับ เวลาไปบินไปจีนเราก็เหมือนไปเที่ยวด้วย ไปเจออะไรใหม่ๆด้วย ได้ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วแฟนๆจีนก็แบบก็น่ารักอะไรเงี้ย ก็อยากอยากไปตลอดเลยครับ แล้วอากาศก็หนาวๆดีอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเปิดหรือถ้ามีโอกาสก็ก็จะก็จะทำครับ ก็ดูดูเหตุการณ์จังหวะและโอกาส
ของพี่ป้อมมีคุยโปรเจกต์ไว้ก่อนหน้านี้ป่ะพี่
อ่ะออฟก่อน ออฟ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 
อ้าวของพี่ป้อมมีคุยโปรเจกต์ไว้ก่อนหน้านี้ป่ะก่อนโควิดอะไรเงี้ยได้คุยไว้ก่อนหน้านี้ป่ะหรือว่าก็คือหายเงียบไป
ก็มีหนังบ้างละครบ้างนะครับ แล้วก็อีเวนต์นี่จะมีเยอะ เพราะว่าเขาชอบแบบไลฟ์บางทีเอาเราไปไลฟ์ที่นู่นอะไรอย่างงี้ก็มีเขาจะไม่ได้เหมือนเขาที่นู่นเรื่องไลฟ์จะแบบเป็นที่นิยมมากอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
เสียดายไหมคะที่มันแบบหายไปเลยวูบ
ผมว่าก็เสียดายในทุกคนทั่วโลกอ่ะ เราก็ไม่ได้เดินทางทำงานไปเที่ยวหรืออะไรมันก็ ตัดโอกาสกันหมดอะไรเงี้ยครับทั้งเรื่องผู้ประกอบการในไทยด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เสียดายหมด อะไรวะ
เขาเลยแบบว่า
เหม่อแล้วเมื่อกี้จะถามว่า
ลืมเลย
พี่ป้องกับงานที่จีนนี่ล่าสุดห่างกันไปนานขนาดไหนคะ
โอ้นับไม่ได้เอาง่ายๆก็เอาเป็นช่วงก่อนโควิดแล้วกัน ครับเพราะหลังๆก็ ถ้าไม่ได้มีละครยาวก็จะเป็นอีเวนต์อะไรเงี้ยแบบบินไปอย่างที่บอกเป็นไปไลฟ์บ้างไปอีเวนต์เหมือนอีเวนต์อย่างเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยครับหลังๆก็ต้องหยุดไปหยุดไปเลยนะ
อย่างที่บอกว่าอย่างพี่ป้องอะถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะแต่ว่าหลายๆเออมันก็มีแบบน้องๆนักแสดงขึ้นรุ่นใหม่มาอะไรเงี้ยอันนี้มีมันมีผลไหมพี่เรื่องของงาน
รุ่นบุกเบิกรุ่นแก่แล้ววะ ครับ ก็เป็นเรื่องวัฏจักรเป็นเป็นปกติอ่ะไม่ใช่แค่ในจีนครับผมว่า ทั่วโลกอ่ะ ในประเทศไทยหรือเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เป็นสัจธรรมปกติครับอืมก็ปกติไม่มีอะไร
ไม่ได้ซีเรียสเลยเนาะเพราะว่าเออพี่ก็งานแน่นอยู่แล้ว
มันก็ปกติอะครับอืม
จริงๆเรากลัวเราแบบมีแย่งคนแย่งความฮอตเราไหมคะ
อืม คิดงั้นคงไม่ได้นะเพราะว่าใครจะฮอตได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีใครอยู่ได้ตลอดกาลนะครับมันเป็นเรื่องของ สัจธรรมธรรมะใช่ไหมครับมันก็ต้องเข้าใจโลกใบนี้ใช่ไหมเกิดแก่เจ็บตายนี่ปกติ
เหมือนเราก็เล็งๆหางานแนวอื่นอย่างพิธีกรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> อ่ะขายของครับผมอย่าลืมดูนะครับเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีนะครับไม่หรอกครับจริงๆก็เป็นอะไรที่อยากทำอยู่แล้วนะครับพิธีกรก็เคยทำอย่างทำรายการ
ขายของหน่อยนะ
Golden Song อย่างนี้แล้วก็มาทำเศรษฐีป้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ยังยากอยู่นะครับแล้วก็ยังยังไม่ได้เป็นธรรมชาติอย่างเวลาเราเข้ากองถ่ายละครเราจะรู้ว่าอะไรเป็นยังไง อ่ะต้องทำยังไงเราจะรู้จังหวะเล่นยังไงให้มันดีหรือเหมือนเราเราพอจะอ่านขาดนิดนึงนะครับแต่ละครเอ้ยแต่พิธีกรก็ยังต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับละครก็ยังต้องเรียนรู้แต่พิธีกรมันก็ยังใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ศึกษาอย่างทำไทยรัฐยังจะมีน้องน้องตอกับน้องอาร์มที่เขาแบบเป็นพิธีกรแบบเซียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะดูจังหวะเขาอะไรเงี้ยครับบางทีดูแล้วแบบเออ เขาเก่งนะพูดจาชัดถ้อยชัดคำมีจังหวะเล่าเรื่องอะไรก็ฟังแล้วเคลียร์แล้วชัดอะไรเงี้ยครับมันก็ก็ดีครับเหมือนได้พัฒนาตัวเอง
ติดใจงานพิธีกรเลยไหมพี่
ก็ทำชอบนะครับแต่อยากทำอะไรที่มัน เราชอบด้วย อืมไม่ใช่ว่า ทำเพื่อเงินอย่างเดียวอะไรเงี้ยบางทีบางอย่างเราไม่อินอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากไปทำอยากอยากทำคอนเทนต์ที่แบบเออทำแล้วเราก็สนุกกับมันด้วยอะไรเงี้ย
ใจงาน YouTube ไหมพี่ทำแบบเออคลิป YouTube อะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นเพื่อนๆทำมันเยอะนะครับอย่างดีเจภูมิอย่างเพชรจ้าอะไรก็ทำมันเยอะก็ก็ดีครับแต่จริงๆพวกนั้นต้องเก่งนะเพราะว่า คอนเทนต์ก็ต้องคิดเองนะฮะแล้วก็ต้องขยันด้วยนะครับก็สนใจแต่ยังคิดไม่ออกว่าทำอะไรดี <laughs> ครับ
ถามถึงเรื่องละครบทบาทครับ
เออ
แผนหลายๆคนก็ยังอินว่าพี่ป้องก็นะหลายเมียอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คุณแผนก็รู้ตั้งแต่ก่อนเล่นแล้วนะว่าบทจะเป็นแนวนี้นะฮะก็ ก็เต็มที่แต่ใครอาจดูก็จะรู้ว่า บทก็ช่วยคุณแผนเยอะ <laughs> นะครับคือเราเราปรับให้ ทันยุคทันสมัยแล้วก็ให้ผู้ชมดูแล้วคิดว่าน่าจะสนุกที่สุดในแบบนี้นะครับ
อย่างล่าสุดมีมีซีน comedy เข้ามาพี่เผือก
ใช่ครับก็ก็ได้คุณเผือกกับคุณต้นหอมมาช่วยนะฮะก็พี่สันก็จะเก่งมากเขาจะเขาจะ มีการเล่าเรื่องที่ดีอะครับแล้วก็ อย่างวันทองอ่ะก็ว่าสองใจจริงหรือเปล่าคุณแผนเจ้าชู้จริงไหมขุนช้างชั่วโหดร้ายจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ ตอนจบเราจะได้รู้กันว่าเป็นยังไง
แต่ย้อนไปพี่ป้องก็จะรับบทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่เรื่อง นี้มันจะดูยากสุดเลยใช่ปะ
ก็คุยกับ ผู้บริหารนะพี่บอยพี่ป้อนเองนะครับก็บอกว่าเอ้ยเล่นบทอย่างนี้มาเยอะบทเจ้าชู้มากเมียอะไรเงี้ย
เออ
ลองอีกตอนตอนก่อนจะเล่นวันทองนะพี่พี่บอยก็บอกลองอีกทีไหมล่ะแบบว่าไหนๆมาทางนี้แล้วก็ลองไปให้สุดกับบทนี้ก็คือบทขุนแผนที่ว่าน่าจะเป็นบทที่ที่สุดของ ความมากเมียเมียอยู่แล้วใช่ไหมครับบอกก็ลองดูพี่เป็นพีเรียดด้วยซึ่งมันก็จะว่าซ้ำก็ไม่ใช่เพราะว่าอย่างเราเล่นเรื่องอื่นเนี่ย เวลามีกิ๊กมีเมียน้อยอะไรเงี้ยมันก็ต้องกลัวต้องแอบต้องรู้สึกผิดกับเมียหลวงใช่ไหมครับ
เออ
แต่อันนี้ advance ไปอีกขั้นไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยต้องรู้สึกดีด้วยเพราะว่า ต้อง set mindset ใหม่ว่าในคนยุคนั้นเนี่ยการมีเมียเยอะ เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องเสริมบารมีเป็นเรื่องของคุณเป็นคนเก่ง มันก็จะอีก inner หนึ่งอีก อีก character หนึ่งเพราะถ้าเล่นปัจจุบันมันก็จะอีกแบบหนึ่งว่าแบบ ใช่ไหม อืมอันนี้จะมองวันทองแปลกด้วยซ้ำว่าทำไมมีเมียเยอะไม่ดีหรออะไรเงี้ยบ้านเราก็ยิ่งใหญ่ เจริญก้าวหน้ามันต้องควรจะเป็นเรื่องดีสิทำไมคุณถึงไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
ถ้าบทมันส่งมาขนาดนั้นคนมันก็ติดภาพไงว่าพี่ก็เจ้าชู้
ก็ติดภาพก็ดีแปลว่าเราเล่นแล้วคนดูก็เชื่ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แต่ไม่กลัวตัวเองแบบจะไม่มีสาวๆกล้าเข้ามาในชีวิตจริงหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็เล่นบทอย่างนี้มาเยอะแล้วครับมันก็เป็นการทำงานเนาะมันมันก็จะกลัวทำไมก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ
มันส่งผลกับความรักเราไหมในในชีวิตจริง
ไม่หรอกครับคนที่มีเหตุผลก็ต้องรู้ก็ต้องเข้าใจสิว่านี่คืองานก็คือบทบาทอะไรเงี้ยมัน ใครจะนางร้ายในละครตัวจริงเขาก็ไม่เห็นจะร้ายสักคนเขาก็ดีทั้งนั้นอะไรเงี้ย
อืม
นางเอกในละครตัวจริงอาจจะไม่ดีก็ได้คือมันเป็นการทำงานเป็นการแสดงไม่เกี่ยวครับ
อ๋อแสดงว่าพี่ป้องมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้เจ้าชู้ใช่ไหม
อันนี้แกทักพูดเองนะ
<laughs> แต่ลูกชายไปมีมีแฟนแล้วนะคะ
ครับอย่าพูดเรื่องชาวบ้านเลย
แต่ตกเห็นเห็นพี่ป้องไม่เม้นไง
ดีแล้วครับ อืมก็ใครมีความรักอะไรก็มีก็ดีครับอยากให้อยากให้ ใจพูดอะไรอ่ะก็เขามีความสุขก็ดีแล้วเออ
อืมแล้วเราเมื่อไหร่จะมีครับพี่
ไม่เกี่ยวนี่เขามีก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราเรามีเราก็พร้อมเออเดี๋ยวก็มีเอง
เลี้ยงหลานไปก่อนเนาะ หลานเลี้ยงหลานนะ
ก็เล่นกันอยู่ทุกวัน
<laughs>
โอเคเนาะ
โอเคครับขอบคุณ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ